สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนหากันนะครับผมโดยนะฮะเอารองเท้ายานินนะฮะซ่อนไว้ในกล่องนะครับแล้วให้พี่โอเลี้ยงไปดมหานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าพี่โอเลี้ยงจะหารองเท้าน้องยานินเจอหรือไม่นะครับผมมาชมกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับผมจะนำกล่องนะฮะไปวางไว้ในที่ต่างๆนะครับผมส่วนกล่องที่มีรองเท้ายานินผมจะนำมาวางไว้ตรงหน้ารถตรงหน้าบ้านนะครับผมอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กล่องต่อไปผมจะนำมาวางไว้ตรงนี้ท้ายรถเลยนะครับผม และส่วนที่เหลือ2กล่องผมจะนำไปวางในที่ต่างๆนะครับ โอเค วางกล่องมาที่เรียบร้อยนะครับเราก็ไปนำพี่โอเลี้ยงออกมาได้เลยโดยขั้นแรกนะครับผมจะให้พี่โอเลี้ยงดมต้นกลิ่นนั่นก็คือรองเท้าอีกข้างหนึ่งของน้องยานินนะฮะแล้วค่อยให้ไปดมหาอีกข้างหนึ่งที่ผมซ่อนเอาไว้นะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าว่าพี่โอเลี้ยงจะหาเจอไหม เจอแล้วนะครับทุกคนถึงกับคาบออกมาเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีว่าใช่หรือเปล่าใช่กล่องนี้หรือไม่ฮะที่มีรองเท้าน้องยานินนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาออกมาใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่จริงๆด้วยและกล่องนี้ก็คือรองเท้ายานินนะครับผมสรุปว่าพี่โอเลี้ยงทำได้